สวัสดีครับพี่น้อง มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับ บ่าวมนต์ได้ นี่พี่น้อง แกงเห็ดระโงกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็ดระโงกขาวเด้พี่น้อง เห็ดระโงกขาวครับ แกงเห็ดระโงกขาวเด้อ มา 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 มากินนำบ่าวมนต์ครับ แซ่บๆนำกัน แนมเบิ่งมันบ่อันนั้นปานใดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมนต์เพิ่มพริกใส่ก่อนเนาะ เอาพริก สีสันมันบ่อันนั้นปานใดเนาะ มันเป็นเห็ดระโงกขาวนะ มา เผ็ดๆมันกันนะ มา มากินนำบ่าวมนต์ แซ่บๆครับ เบิ่ง ข้าวเหนียว อีปักไงพี่น้อง มา มา มื้อนี้ออกข้างนอกบ่ได้ มันฮ้อนพี่น้อง แดด ฮ้อนว่าแม่นยามอันนั้นแล้วโลดพี่น้อง มันยามฝนเลยเด้ ฮ้อนว่าแม่นอิหยังแล้วโลดนะครับ กินกับบักเขือเด้พี่น้อง ใส่บักเขืออันขาวๆนี่บ่ครับ เขือเปราะเพิ่น แซ่บๆนำกันพี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆนะ เอาพริกผงใส่ จวดเลยบาดเนี่ย <laughs> พอดีสาวป๋าเพิ่นแกง แกงก็เอาข้าวใส่นำเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเห็ดเฮาบ่ได้ไปหาเองเนาะ ซื้อเพิ่นมานะ เฮาก็ต้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด เอาข้าวใส่ เพราะว่าเวลาเห็ดสุกแล้วเนาะ มาเบิ่งข้าว ถ้าข้าวสีแดงนี่บ่ได้ กินบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวเฮานี่แหละครับ นะครับ มันสิมีสารเคมีขึ้นมา มันสิเบื่อนะ มันเป็นเห็ดที่เบื่อ ถ้าเป็นสีขาว ปกติกินได้คือเก่า กินโลดครับ บ่เป็นหยัง แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ กับบ่าวมนต์ สาวป๋าเพิ่นแกงใส่อันผักติ้วตั๊ว ได้กินเทื่อแรก เป็นเทื่อแรกของปีนี้เนาะ เห็นแต่พี่น้องเพิ่นกิน บ่าวมนต์เฮาก็ได้กินนี่ล่ะ บ่แม่นไข่เห็ดระโงกเด้ <laughs> มะเขือ <coughs> คือกันสมัคร <laughs> โอ้ แซ่บหลาย ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วนี่ออกส้มๆแน่เนาะ เปรี้ยวนิดนึง อร่อย โลละ 230 มาส่งฮอดบ้าน มันใส่ถุงมาพี่น้อง เนื้อบ่ได้เลือก ว่าง่ายเพิ่นเลือกมาให้แล้วเนาะ บ่มีสิทธิ์เลือก กินอย่างเดียว หน้าดอกบักใหญ่เนาะ แล้วสาวป่าเพิ่นผ่านำพี่น้อง ผ่า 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 ว่ามันเห็ดตะไคร้ <laughs> แซ่บขนาด บ่าวมนต์มาโรยอันพริกผง เบิ่งอัน ถ้าเป็นแกงเห็ดแกงอันนี้ ฝูงบินต่ำเพิ่นบ่กวนนะ อยู่ข้างๆมันปลาจี้เต็มพี่น้อง แต่นี่มันเป็นเห็ดเนาะ มันบ่คาวเด้อ บางวันเพิ่นสิมักของคาว แซ่บคัก อุ้ย ขออนุญาต ขออนุญาตยกเด้อพี่น้อง ส่วงวะ บัด เนื้อแนวแซ่บ เหลือแต่หัวสิไคพี่น้อง <laughs> กินน้ำกันจักบาดพี่น้อง เผ็ด อ้าย สุดยอด แซ่บเนาะ เอา เบิดแล้วเด้อพี่น้อง สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปเด้อบาดนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องจั่งพ้อกันใหม่เนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ให้การรับชมเนาะ เข้ามารับชมบ่าวมนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามบ่าวมนต์นำแน่พี่น้องนะครับ ฝากแน่เด้อ ฝากช่องนะครับ เฟซบุ๊กนำแน่นะครับ ทางส่องเบิงแชนแนลเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมนต์ส่องเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแน่เด้อ เอา ทางยูทูบกับส่องเบิงแชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ เอา จั่งใดก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ละ ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดหลาย ไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ